สวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองก็ชื่อเต็มรักยงลำใหญ่นะคะออกจากงานประจําเพื่อจะผ่านตัวเองมาทําเกษตรแต่เราก็เป็นกเกษตรมือใหม่ไม่เคยทําเกษตรแล้วแปลงที่ลงก็ไม่ใช่แปลงที่ทํานาข้าวแต่แเราก็แปลงที่ลงไม่ใช่แปลงทํานาข้าวใช่ค่ะเป็นแปลงที่ทาําญ้าในเปียครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงพอเห็นซองขนาดนี้มันมันเล็กมากอะ่ะเงินหกร้อยบาทอะ่ะใส่กระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยมันจะได้เรื่องหรอ หนาตั้งสิบสี่ไร่กี่ไร่นะสิบสี่ไร่ครั้งแรกในชีวิตที่ปลูกข้าวเลยครั้งแรกเลยไม่เคยทําต้องศึกษาใหม่ทั้งหมดสิบสี่ไร่ที่ทําเนี่ยนะคะก็คือเริ่มเริ่มจากใช้โฟทีแช่เมล็ดพันธุ์เลยคุมเลนไม่ได้คุมนะคะคุมเลนไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้อะไรเลยก็คือผ่านเลยโอเคผ่านเลยนะคะแล้วก็มาคุมค่าคุมค่านี่ก็คือบวกบวกตัวโฟทีเข้าไปคุมค่านี้ก็ใส่โฟทีไปเลยใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าวิธีผสมน้ํานี่แบบ20ลิตรหรือ2 0 0ลิตร200อลิตรใช้ทั้งหมดสามถังสองอลิตรสามถัง200รลิตรนี่ใช้ฟ t ีเยอะไหมช่วงฉีดบารุงเนี่ยครั้งแรกตอนข้าวกี่วันข้า30สวันนอกจากฟ t ีแล้วผสมตัวอื่นด้วยไ่าไม่ผสมเลยแล้วทางดินได้วันปุ๋ยอะไรไหมครับทางดินนะคะก็คือช่วงข้าวอายุได้สองเดือน60สวันพ่อก็จะเนาะเขาก็มาด้วยความเป็นห่วงนะเขาก็มาแอบใส่ให้ห้าลูก แล้วก็ไปฉีดครั้งที่สองตอนข้าวอายุเท่าไหร่ครับตอนครั้งครั้งแรกมันจะเป็นสามสิบวันแล้วก็มาสามสิบห้าาสิบห้าวันไม่ใช่ค่ะมาตอนสี่สิบห้าอ๋อห้าประมาณสิบห้าวันสี่สิบห้านี่ครั้งที่สองใช่ค่ะตัวอื่นผสมไหมครับตัวอื่นไม่มีละค่ะไม่ไม่ผสมละใช้โฟทียนยาลไม่ยาแมลงไม่ใส่ฮอร์โมนไม่ใสแบบสิ่งที่แปลกเลยที่ที่มันแปลกขึ้นมาจากนาคนอื่นเลยคือฟังตรงข้ามเนี่ยเขาจะโดนเพี้ยกระโดดลง ทีกระโดดสีน้ำตาลเพชรจะคาดนาข้าวใช่แต่มันมีแบบร่องน้ํากั้นอยู่เนาะแต่ของเราอ่ะไม่โดนเป็นแปลงเดียวที่ร่องน้ํากว้างไหมฮะร่องน้ําประมาณหนึ่งเมตรครึ่งแค่ลำรางน้าธรรมดาเหมือนคลองสาธารณะเล็กๆใช่ค่ะใช่เราใช้โฟทีบวกกับไบโอโกรอบ็อคสามไบโอโกคือตัวนี้ครั้งที่สามฉีดไปแล้วสามครั้งก็ยังกังวลอยู่ก็ยังกังวลอยู่จนกระทั่งข้าวออกรวงเนาะข้าวออกรวงแล้วข้าวตั้งข้าวมันออกรวงเนี่ยคือมันออกเร็วเกินกําหนดชาวบ้านเขาอีก ครั้งที่สี่ได้ฉีดไหมครับฉีดค่ะฉีดก็คือแบบฉีดแบบกลัวที่ฉีดฉีดคือกลัวเหมือนแบบเราไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้อะไรเลยกลัวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่เขาว่ามันกันได้ฉีดลงไปก่อนไม่ได้ใช้ชยาฆ่าเชื้อราเลยไม่ได้ใช้ยาฆ่า,มาแมลงเลยไม,ไม่ใช้ยูเรียล้วครับไม่ใช้ยูเรียก็ไม่ใช้ด้วยทาพิสูจน์เลยปุย๋ยรับรวง ไม่ใช่ค่ะก็มีที่ที่พ่อพ่อไปว่านให้ห้าลูกแค่นั้นมีแค่รอบเดียวไม่รู้ว่ายูเลียไม่รู้ว่าปุ๋ยอะไรเพราะว่า<อ>พ่อก็ไม่ได้อาาบอกอาจจะซักยูเลียหรือปุ๋ยรับรวงกลไปเราก็เนาะตอนอนะตอนข้าวอยู่หกสิบวันที่ไปว่านให้อะเราก็มาฉีดทีหนึ่งครั้งสุดท้ายตอนไหนครับครั้งสุดท้ายหลวงกลมเก็บเกี่ยวเป็นยังไงบ้างครับ ก็เก็บเกี่ยวเนาะมันเป็นอะไรที่ที่ลุ้นกันสุดๆวชาวบ้านไปดูเต็มเลยนะคะเก็บเกี่ยวก็สิบสี่ไร่ได้ไป14สิบสี่เกวียนสามสิบถังกับการทํานารอบแรกในชีวิตของเรารอบแรกแต่เพื่อนบ้านนะเขาบอกว่าเราฟุกเพื่อนบ้านบอกว่าเราฟุกอีกใช่ร้านเคมีร้านเคมีร้านเคมีบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแต่เขาบอกว่าฟุกแต่พอรอดมาปุ๊บฟุกฟุกโอ้เหตุผลดีมากเลยนะครับ อยากแนะนำให้เกษตรกรพี่น้องทุกคนนะฮะได้ลองใช้โฟชแล้วก็เบ o โฟีทั้ง40สูตรดูว่าค่าของคุณจะล้นนาแน่นอนการใช้ปุ๋ยใช้ยาลดลงแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ